สื่อข่าวเกาหลีใต้รายงานเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หญิงสาวคนหนึ่งได้ร้องเรียนไปยังชุมชนออนไลน์แห่งหนึ่ง บอกว่าเธอถูกแม่สามีบังคับให้เรียนทำอาหารทุกสุดสัปดาห์ จากประสบการณ์เปิดร้านอาหารคิมบับของแม่สามี ยืนยันว่าลูกสะใภ้ควรเข้ารับการฝึกอบรมทำอาหาร โดยกล่าวว่าลูกสะใภ้ควรที่จะสืบสานประเพณีของพ่อแม่สามี แม่สามีของเธอมักจะโอ้อวดอยู่เสมอ บอกว่าร้านคิมบับของเธอเคยประสบความสำเร็จมากที่สุดในละแวกนี้ เพราะมีลูกค้ารอคิวยาวเหยียดเพื่อรับประทานอาหารที่ร้าน ตอนแรกเธอคิดว่าแค่ช่วยทำอาหาร แต่ไม่เลยค่ะ เธอได้เปิดเผยว่าจริง ๆ แล้วเธอได้รับคำแนะนำอย่างละเอียดทุกอย่าง ตั้งแต่การใช้มีดไปจนถึงการวางเท้าให้เหมาะสม เมื่อยืนบนเขียง ไปจนถึงการเกลี่ยข้าวขณะที่ทำคิมบับ และแม้แต่การทำไข่เจียวก็ตาม ทุกครั้งที่เธอยืนต่อหน้าแม่สามี เธอรู้สึกเหมือนเธอไม่เคยทำอาหารมาก่อน และเธอยังถูกปฏิบัติราวกับว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในเรื่องของการทำอาหาร เธอแสดงความไม่พอใจเมื่อถูกเปรียบเทียบวิธีการจัดการครัวจากแม่สามี เธอยังเล่าอีกว่าบ้านของแม่สามีเป็นสถานที่ที่ตู้เย็นเต็มไปด้วยถุงพลาสติกที่อัดแน่น และขวดกิมจิก็เริ่มเก่าอย่างเห็นได้ชัด และแม้จะเห็นบ้านเป็นแบบนี้ แต่แม่สามีของฉันก็ยังยืนยันว่าวิธีของเธอดีที่สุด แม่สามีเข้ามาแทรกแซงแม้กระทั่งบ้านของเธอกับสามีเอง เมื่อแม่สามีมาที่บ้าน สิ่งแรกที่แม่สามีทำก็คือเปิดตู้เย็นและจัดเรียงทุกอย่างใหม่ ตั้งแต่ภาชนะใส่เครื่องเคียง เครื่องปรุง เธอเล่าให้สามีฟัง สามีกลับบอกว่าแม่ของฉันค่อนข้างหัวร้อน ก็แค่ปรับตามที่แม่ต้องการ จากนี้ไปคงหาคำว่าอิสระได้ยากแน่ๆ ว่าไหมคะทุกคน